เราจะย่างหอยเดื่อ เอ้ยไม่ใช่เออใช่หอยเดื่อ กินกับส้มตำด้วยเพื่อน เดี๋ยวรสดีลงไป สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ ตำถั่ว ปลาร้านัวกินกับหอยเดื่อเพื่อนจ๋าหอยเดื่อย่างเด้อ ได้มาจากช่องตะอูเพื่อนจ๋านี่ เราย่างเรียบร้อยแล้วอันนี้คำแรกเพื่อนจ๋ามาเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ามากินด้วยกัน ย่างแบบย่างแบบแห้งเพื่อน ย่างแห้งมาก มาชิมคำแรกเลย อืม อืม หอยเดื่ออืม อืม ขมเหมือนเดิม อืม อืม ที่ผ่านมากินกับน้ำจิ้มด้วยเพื่อนแต่ว่ารอบนี้ลองกินลองกินกับตำถั่วว่ามันจะเข้ากันไหม อืม อืม ได้แค่นี้ อันไหนที่บอกว่าตัวขมๆมันอยู่ไหน หำมัน หำมันนั่น หำน้อยมัน หำน้อยหำน้อยหอยเดื่อหำน้อยหอยเดื่อ อืม ก็ลำ อืม ได้อยู่ ย่างแบบแห้ง โอ้ย อุ้ยโอ้โห อันนี้แบบว่า มาทั้งยวงเลยจ้า อุ้ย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  ดูหำมัน อุ้ยเพื่อนๆหำหอยเดื่อ มันเป็นแบบนี้นะ แต่เขาบอกว่ามันอร่อยแต่แต่เขาบอกว่ามันอร่อยไม่กินอ่ะ ไม่กินหำ <laughs> ก็กินหำ อันนี้อะไรอ่ะไม่เอาอ่ะ ไปกินข้าวลีโอ อืมอืม อืมอืมหำตรงนี้เหรอ อืม ไอสิงโตอ่ะ อืม อืม บอก สามตัวแล้ว มันตัวที่สี่อือหือ อุ้ยยาวเฟ้ยเลย แต่ว่า ไม่กินเด้อ กินตรงหัวมัน อุ้ย กินตรงหัวมัน ขมนิดหน่อยเพื่อน ออกขมนิดหน่อยขมอำลำ แต่ก็ไม่ขมมากเด้อ ถามว่าทนได้ไหม ทนได้ ไปกินข้าว สี่ตัว อืม ขมเหมือนเดิม แต่เขาบอกว่าตัวนี้อร่อยนะ บอกคุยหน่อยมันกันคุยหน่อยมันแสบ หำหน่อยมันแสบ หำแหลมแหลม ไม่กินหำ อืม สี่ตัวอืม โอ๊ย แซ่บ อืมโอ้โห ออกมาเยอะจังอ่ะ ออกมาทั้งยวงเลย ไม่เอา เดือน อือหือ อืม อืมขม อ่ะ แซ่บ อืม ตำถั่วหมดแล้วอะ สดมากถั่วเอามาจากสวน สวนพี่สาว อืม เรื่อง กินได้หกตัวเด้อ <coughs> หกตัว อีกหกตัว อีกหกตัวเอาไว้ให้แม่ อีแม่เราชอบกินเด้อเมซอเราอยากกินเพื่อนจ้ะ เก็บไว้ให้ยายสออีกหกตัว ทั้งหมดสิบสองตัว อุ้ยเผ็ด อันนี้เอาไว้ให้แม่ อีแม่สอก็ชอบกินเด้อเพื่อน แต่ว่าพอดีละ ได้พอดีเพื่อนจ้ะ <coughs> ตำถั่วมันพอดีเลย โอเค อือหือแสบท้อง โอเคเพื่อนจ๋ากินได้หกตัว อีกหกตัวไปให้แม่สอ โอเค ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ ถ้ากินไม่สุภาพกินมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย